สายมูต้องไม่พลาดมาขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าพันปี จะเป็นที่ไหนตามก๊อฟมาเลยครับ วันนี้ก๊อฟพามามูที่วัดป่าพระพิฆเนศวรหรือวัดป่าบ้านบากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มาขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าพันปี บรรยากาศภายในวัดร่มรื่น มีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมอยู่ และมีประวัติเรื่องราวที่น่าสนใจ ความอัศจรรย์ของดินแดนเก่าแก่ของเมืองอุบลศรีวนาลัยแห่งนี้ และมีผู้คนศรัทธาจากทั่วสารทิศมากราบขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศและวันนี้ก๊อฟตั้งใจอย่างมากครับที่จะมาขอพร และได้เตรียมเครื่องถวายพานบายสี พวงมาลัยดอกดาวเรือง มากราบขอพรครับ ตามประวัติคร่าวๆขององค์พ่อที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าพันปี นักโบราณคดี เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเทวสถานพราหมณ์ฮินดู ในยุคเจนระทวารวดีอันรุ่งเรือง ราวพุทธศตวรรษที่ 15 ซึ่งเป็นยุคก่อนศาสนาพุทธจะเข้ามามีอิทธิพลในบริเวณแห่งนี้ และองค์พ่อท่านเป็นมหาเทพ ประถมบูชา เทพแห่งความสำเร็จ ขจัดอุปสรรค ประทานพรความสำเร็จตามที่ขอทำให้ผู้คนสมหวังกันทั่วหน้า จึงทำให้เกิดผู้ศรัทธาแวะเวียนมากราบขอพรกับองค์พ่อไม่ขาดสาย และตัวก๊อฟเองก็ได้มาที่นี่อยู่บ่อยครั้ง ได้รับพรดีๆกลับไป สมหวังกับพรที่ขอทุกประการ วันนี้จึงตั้งใจอย่างมากครับ ที่จะมาขอพรกับองค์พ่ออีกครั้ง ขอให้สำเร็จหวังผลตามที่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงสาธุ และขอให้ทุกท่านที่รับชมในคลิปนี้ ได้รับพรบารมีขององค์พ่อประทานพร ขอให้เจริญก้าวหน้า หน้าที่การงาน การเงิน ร่ำรวยเงินทอง มาไม่ขาดสายกันทุกท่านนะครับ สาธุ